สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทินกร ชาแนล นะครับ อยู่บ้านพี่น้องอยู่บ้านบุรีรัมย์นะครับผมกลับมาบ้านบุรีรัมย์นะครับผม มา ร้านที่เขาเปิดใหม่นะครับผมเป็นอาหารทะเลซีฟู้ดนะผมเป็นสยามซีฟู้ดเปิดใหม่นะครับ ของแบบของเยอะมากเลยพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะนะครับผมบรรยากาศ ของเยอะมากครับผมเรามาลองชิมดูนะครับผม วันนี้เป็นคลิปการกินนะครับผมพี่น้องจะเป็นคลิปการกินนะครับ โอ้กุ้งแบบสดๆเลยพี่น้องครับ สดๆเลยนะครับผม มีทุกอย่างนะครับผม มีทุกอย่างเลยนะครับ เป็นทะเลซีฟู้ดนะครับผมเป็นสยามซีฟู้ดนะครับ สดๆเลยพี่น้อง สดๆดิ้นๆอยู่เลยนะครับ มันยังดิ้นอยู่เลยนะครับ สดดิ้นๆเลยนะครับ แล้วก็มี นะครับ สดๆเลยนะครับ โอ้ นี่ เราไปน็อกน้ำแข็งก่อนพี่น้องก็จะเอากล่องไปน็อกน้ำแข็งกันนี้ อันนี้ที่เป็น อ่าปลาหมึกนะครับอันนี้เป็นปู ปูที่ ตายแล้ว นี่ครับ โอ้โหอาหารเยอะมากนะครับ นี่ครับ เนี่ย อันนี้เป็นหอยหลอดนะครับ มาไปดูอาหารทางนี้นะครับพี่น้องครับอาหารเยอะมากเลยนะครับ เรามาลองชิมหัวละสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ คนเยอะมากนะครับผมพี่น้องคน คนเยอะมากเลยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นนี้ครับประมาณนี้นะครับ อาหารเยอะมาก นะ คือข้าวเป็นคำก็มีนะผมเป็น ซูชินะครับ เดี๋ยวเราลองไปตักอาหารดูนะครับพี่น้อง เราจะลองตักพวกอาหารทะเลไปก่อนนะครับพี่น้องครับ ลองตักอาหารทะเลไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างนะครับผมตอนนี้มือนี้มากับมูด้วยพี่น้อง เดี๋ยวหาจานก่อนหาจานตักก่อนนะครับผมพี่น้อง คนเยอะมากนะครับ เปิดใหม่กำลังอ่า คนกำลังอยากมาเลยร้านนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นผลไม้นะครับพี่น้องเป็นผลไม้เป็นของหวานนะครับด้านในนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นของหวาน อืม แล้วฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น ข้าวผัดพวกยำนะครับ นี่ที่ตักอันนี้ไปแล้วพี่น้อง อันนี้ปูผัดผงกะหรี่ ปูผัดนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับผมเดี๋ยว เราจะคีบตรงนี้ไปอีกทีหนึ่งนะครับ อาหารก็เยอะมากนะครับผมพี่น้อง
สยามบุฟเฟ่ต์ทะเลเผาของเรานะครับเป็นสี่
คนหลายครับพี่น้อง
นะครับเหลือกิโลละสองร้อยหกสิบเก้า
อันนี้น้ำจิ้มนะครับ
ต่อลูกละห้าสิบเก้าสี่ลูกเป็นเก้าสิบห้าเซนทันทีครับ วันนี้เมนูอาหารของเรามากกว่าหกสิบรายการครับเน้นความสดเน้นความสะอาดแล้วก็เน้นคุณภาพนะครับ
คือมาเอาบรรยากาศให้เบื้องได้ซื้อแล้วพี่น้องเด้อ
ส่วนกติกาก็มีอยู่ว่าในกรณีที่คุณลูกค้าทานไม่หมดนะครับกลับไปกินกันบ้านนะครับ
บรรยากาศให้ดูนะครับ
ทานไม่หมดนะครับทางร้านขออนุญาตทำของคุณเป็นพิเศษครับ
มาดูที่โต๊ะ อันนี้ผมเอามาเป็นบางส่วนนะครับ
ขอให้ทานให้อิ่มและก็มีความสุขในการทานครับ
อันนี้เป็นหอย หอยหวาน โอ้ยเพลงมาสวย
วันนี้เทพประทานสยามบุฟเฟ่ทะเล
มีเพลงมาเลยข่อยกำลังทายจะเพิ่มเพลงมาเถอะ โอ
ที่ให้มาแล้ว
้ยนี่นะพี่น้อง อันนี้มากับเพื่อนนะครับผม
แก้วรอที่
เพื่อนกับแฟนเพื่อนแล้วก็ลูกสาวนะครับ
ที่
เอา
ที่หัวโต๊ะจองไว้แล้ว
เพลงอีกแล้วเพลงอีกแล้วโอ
ขอบคุณนะครับมอบพิเศษสำหรั้บคุณลูกค้า
ย ขอโทษครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ บรรยากาศหน้าร้านพี่น้องอยู่ข้างในเพิ่นนั่น เปิดเพลงแบบโอ้ยที่แรกมาฮอดอันที่แรกมาฮอดเพิ่นทันได้เปิดเนาะผมก็เลยถ่ายได้อยู่ประมาณ สามสี่ นาทีนะพี่น้อง นี่กินอิ่มแล้วแล้วพี่น้องจะเช็คบิลแล้วละครับตอนนี้ครับ กินอิ่มแล้วนะผมมากับเพื่อนนะครับผมแล้วก็แฟนเพื่อนแล้วก็ลูกสาวเพื่อนนะครับผม สามสี่คนนะครับ บรรยากาศนะครับผม สยามบุฟเฟ่ทะเลเผาของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อ่าอยู่ทางนี้ก็อยู่แถวแถวเทพนครพี่น้อง แถวโรงแรมเทพนครนะครับผม สะดวกสบายเลยนะครับผมที่จอดรถที่อะไรนะครับผม พี่น้อง ถ้ามาจากบ้านผมก็มาจากโซนนี้นะครับผมโซนนี้ โซนนี้พี่น้องปื๊ดมานี่ เดี๋ยวมานี่ละประมาณนี้ละพี่น้อง อัพคลิปไปเบื้องเวลาอยู่บ้านสิดอกพี่น้องครับ <laughs> ได้เห็นคลิปอย่างแต่ละมือเนาะนะครับผมเอ่อถ้าอยู่บ้านพักแน่เดินทางแน่ก็พอได้เห็นไทยกันไทยนี่อันนี้ก็เวลาอยู่บ้านอยู่นั่นนะสิเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยถ่ายเบื้องนะครับผมจะเพิ่มเบื่อกันเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนที่ยังรักและเมตตาที่ยังรักและติดตามนะครับผมนี่ครับผม ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาผู้ใดอยู่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วลองมาชิมดูครับผมสยามบุฟเฟ่ทะเลเผาอร่อยมากเลยนะครับผม อาหารทะเลสดมากเลยนะครับผม นะนะครับผม เดี๋ยวที่เขาไปเช็คบิลแล้วพี่น้องครับผม ให้บรรยากาศให้เบื้องด้านนอกรอบๆครับผม เปิดเพลงหลายกัน <laughs> ถ่ายคลิปบ่ได้เนาะครับผม เอาเดี๋ยวผมจะไปเช็คบิลเช็คอะไรก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเรากินเสร็จแล้วนะครับผมกลับบ้านนะครับผมตอนนี้กลับบ้านแบบบรรยากาศที่ร้านแบบสุดยอดเลยนะครับผมบรรยากาศที่ร้านสุดยอดเลยนะครับผม แบบ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ไป เดินทางกลับบ้านเป็นไงน้องพลอยอร่อยไหม น้องพลอยอร่อยไหม น้องพลอย ไปแล้ว มากับเพื่อนกับแฟนเพื่อนนะครับ น้องพลอย ไปไหน <laughs> ลูกสาวอ่าเพื่อนนะครับผม เพื่อนไปนะครับผมขึ้นรถพี่น้อง กินแบบเนี่ยมือชิวๆกินว่างๆนะครับผมไปหาหมอมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นไข้หวัดธรรมดานะครับ เป็นไข้หวัดธรรมดาแต่มันลงคอแต่ผมอยากสิเป็นเป็นโดนก็มูจังหน่อย ไข้น่ะไข้น่ะ อาการไข้ดูดูอ่าดีดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอาการไออยู่นะครับผม มาน้องพลอยขึ้นรถเลยไป เดี๋ยวพลอยพลอยเดี๋ยว เขาถอยรถอยู่แป๊บนึงนะครับขึ้นรถก่อนนะครับ ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ถึงบ้านแล้วนะครับผม ไปส่งงูเรียบร้อยนะครับเข้าบ้านเข้าซ่อง <coughs> อาการไข้กับท่านดีขึ้นอยู่พี่น้อง อาการเป็นไข้ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับผม ฮอดบ้านแล้วนะครับผม ในเวลาพักผ่อนพี่น้องครับพักผ่อนหย่อนใจ อ่าอีกหนึ่งวันนะครับผมเพราะว่า อ่าพรุ่งนี้บอสมีรับเชิญครับผมอยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับผม ก็คือสิบ่ได้ไปนะครับผม อ่า ก็ได้เวลาพักผ่อนพอดีนะครับผมได้เวลาพักผ่อนพอดีนะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้ว่าจะไปไหว้แม่นะครับผมไหว้แม่ เป็นในรอบหลายปีเลยนะครับผมที่จะได้เจอแม่นะครับผมทุกคน อ่าที่ติดตามนี่ก็จะเห็นว่าผมได้ถ่ายกับแม่ถ่ายคลิปกับแม่นะครับผมมืออื่น เพราะว่า ว่าจะไปเลยไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับผมไม่มีเบอร์ไม่มีอย่างเลยก็คือจะไปเลยครับผมจะไปเลย หูหมองเราอยู่แล้วจะไปเลยนะครับผมเราจะไปเลยว่าแม่อยู่กับใครอยู่อะไรยังไงนะครับผม แต่ตอน เนี่ยหูจากญาติกับแม่ก็อยู่กับพี่สาวพี่น้องนะครับผม เราจะไปหาแม่พรุ่งนี้นะผมไปกินข้าวกับแม่ นะครับผมวันนี้ไปกินอาหารทะเลซีฟู้ดที่ขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์มานะครับผม กับเพื่อนนะครับผมกับแฟนเพื่อนนะครับผมกับ ลูกสาวเพื่อนนะครับผมกลับมาแล้วนะครับผมตอนนี้ถึงบ้านนะครับผม พักผ่อน แล้วก็จะไปไหว้แม่มื้ออื่นนะครับผมเป็น วันแม่แห่งชาติแล้วก็จะไปไหว้แม่ <laughs> ในรอบหลายปีเลยพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันที่ไม่ได้เห็นกันที่ไม่ได้คุยกันเลยนะครับผมพี่น้อง ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปอย่างหลายๆอย่างอื่นนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผมพรุ่งนี้ รอติดตามคลิปแล้วกันเด้อพี่น้องครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อนะครับผม ทุกการติดตามของทินกร ชาแนลเลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบทุกขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มีเซอร์ไพรส์นะเออคลิปพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์เจอแม่นะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ